เช้าครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็เรามาพูดคุยอีกแล้วจากคุณชัยไปเที่ยวมาที่ฝรั่งเศสเมืองคอมาเมื่อวานนี้กลับมาปุ๊บก็มีทีมงานแจ้งทราบว่าคุณชัยมีลูกค้าหลายท่านเลยที่โทรติดต่อมาว่าคุณชัยมี มี ลูกน้องอยู่ที่ประเทศเยอรมนีไหม ทางเราบอกว่าไม่มีนะผ่านเราทุกอย่างเพราะว่าเราเป็นคนแค่ดูแลเช่นเงินแม่ไม้เราดูแลให้นะครับเป็นจำนวนจุดๆๆนะครับเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็มีใบมอบอำนาจให้ด้วยต้องมีชื่อคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ทีมงานผมอีกคนนึงเท่านั้นเองแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาเรียกไปแล้วแล้วก็ไม่ทำเลยหายไปเลยนะครับอันนี้เราบอกไปก่อนว่าเราไม่มีทีมงานที่อยู่ประเทศเยอรมนีนะครับผมและเป็นผู้หญิงด้วยยิ่งผู้หญิงไม่มีครับเนาะต่างประเทศเราไม่มีนะเราจะผ่านทางเราอย่างเดียวเพราะฉะนั้นขอฝากเตือนเลยนะครับผมที่บอกว่าแอบอ้างว่าเป็นลูกน้องคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ทำงานนี้ให้ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ต้องฝากเตือนว่าไม่สามารถที่จะ ทำกับเราได้แล้วเราไม่สนับสนุนด้วยว่าเราทำมาประมาณสิบแปดปีแล้วเนี่ยเราให้ความรู้คนไทยนะครับผมเราให้ความรู้คนไทยในต่างแดน จะโดนด่าโดนดุอะไรต่างเราก็พยายามสู้ต่อไปเพื่อให้คนไทยที่อยู่ต่างแดนมีความรู้นะครับถ้าคุณต้องการไปทำงานนะผมแนะนำว่าให้คุณไปตั้งเป็นของคุณเองแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยดีกว่าอย่ามาแอบอ้างชื่อเสียงคนอื่นเลยครับกว่าจะได้ชื่อเสียงมาได้นะครับมันโดนทุกรูปแบบนะครับเนาะผมฝากคุณเนาะที่อยู่ทางเยอรมนีนะครับถ้าคุณต้องการทำแบบผมนะยินดีนะครับผมยินดีที่มาทำนะครับก็คือคุณตั้งของคุณเองแล้วคุณก็ประกาศคุณสิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องโชว์ผลงานของคุณเองว่าผลงานของคุณเป็นไงบ้างนะครับผมคนที่เขาจะเชื่อคุณอ่ะคือผลงาน นะครับไม่ใช่คุณมาแอบอ้างว่าเป็นลูกน้องคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์แล้วเอามามาหาดิฉันได้อันนี้ไม่ใช่นะ คนที่เขาเชื่อนะครับผมที่เขาเชื่อเขาเชื่อผลงานของคุณว่าผลงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่ามาแล้วเนี่ยไม่มีผลงานแล้วเอาชื่อคนอื่นมาแอบอ้างอันนี้ไม่ดีนะนะครับผมเอาผมแนะนำเลยคนที่ไม่ไว้ใจน่ะหรืออะไรน่ะว่าเป็นคุณชัยไหมก็เปิดกล้องคุยกับผมเลยเพื่อความสบายใจว่าอ่ะคุณชัยคุณชัยหรือเปล่าผมเปิดกล้องอ่ะผมนะดูนะตัวตนอยู่นี่นะอ่ะเมื่อเปิดเรียบร้อยปุ๊บมีความสบายใจเออนี่คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเนาะประมาณนี้สวัสดีค่ะคุณจิรานะครับคุณชัยค่ะติดตามจากสเปนค่ะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาอ่า ให้ความรู้คนไทยไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าการที่เรามาทำงานอย่างนี้นะครับผม สวัสดีคุณชัยติดตามคุณชัยมาตลอดได้ความรู้มากๆค่ะขอบคุณมากครับเพราะว่าเราทำตรงนี้มาสิบแปดปีแล้วประสบการณ์ที่เราสะสมมานะครับนะครับบางคนก็อยากให้ทำบางคนก็ไม่อยากให้ทำเพราะว่าเดี๋ยวคนไทยรู้มากเกินไปเขาจะเสียเสียการเงินของเขาเพราะว่าลูกน้องรู้เยอะเกินไปครับแต่ผมคิดว่าเราคนเป็นคนไทยด้วยกันน่าจะมีสิทธิ์รู้เรื่องกฎหมายของต่างประเทศเช่นป้องกันสามีตัวเองป้องกันญาติพี่น้องเองถ้าสามีเสียชีวิตหรือเงินเมื่อเมืองไม้เป็นยังไงบ้างอันนี้ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับเนาะครับพี่ว่าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางธุรกิจอะไรต่างๆคุณเป็นลูกน้องเขาก็มีสิทธิ์ที่ได้อะไรบ้างอันนี้ก็แนะนำว่า มีสิทธิ์ได้สิทธิของคุณด้วย แต่บางคนนะครับที่มามาเกาะกระแสผมเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ผมแนะนำว่าอย่ามาเกาะกระแสเอ้ยนะครับไม่ดีทำงานโชว์ให้เขาดูว่าคุณทำได้คุณมีฝีมือ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องการใช้คนอย่างคุณอีกเยอะ แต่อย่ามาเกาะกระแสผมว่าเป็นทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ไม่ดีนะครับเนาะผมให้โอกาสคุณนะ ผมให้โอกาสคุณนะครับผมไปบอกลูกค้าคุณซะบอกดิฉันรับทำงานค่ะ แต่ไม่ใช่ลูกน้องคุณชัย ผมให้โอกาสคุณครั้งสุดท้ายนะ เพราะผมมีชื่อนามสกุลที่อยู่คนหมดแล้ว และมีการโอนเงินให้ด้วยนะครับผมให้โอกาสครั้งสุดท้ายถ้าไม่อย่างนั้น ผมแจ้งความ เพราะผมแจ้งไปทาง ทนายความที่เยอรมนีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนาะเพราะฉะนั้นอย่าข้องเกี่ยวกับผมนะ เพราะทางของเราเนี่ยจะเป็นคนที่ประสานงานเท่านั้นเอง เช่น ผมจะรับที่เยอรมันแค่เงินแม่ม่ายกับเงินมรดกเท่านั้นเองที่เยอรมันนะ แล้วก็มีทนายค่าทนาย ลูกค้าต้องจ่ายเอง ไม่เกี่ยวกับผมนะ แล้วก็ค่าทำงานลูกค้าก็จ่ายให้ผมเอง ไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เงินจะเข้าที่เลขที่บัญชีของลูกค้าเท่านั้น เคลียร์ไหม นะครับ เคลียร์ไหม ไม่ใช่ว่ามาเกาะกระแสผมแล้ว เอ้ยคุณชัยดังแล้วเนี่ย มาเกาะกระแสว่าเป็นลูกน้องผมแล้วก็บอกว่ามาจ่ายดิฉันก็ได้ค่ะนะครับ เรามีรูปถ่ายอะไรหมดแล้วนะครับผม อย่ามาหาทำอย่างนี้นะครับ อย่ามาหาทำกันนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำอ่าให้ ให้ให้ไปหาบอกลูกค้าขอโทษนะครับ ไม่ใช่ลูกลูกน้องคุณชัยค่ะเอ่อต้องการอยากทำค่ะ แต่ไปหาประสบการณ์ แล้วคุณก็ดูจากทางช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook แล้วคุณอยากทำคุณก็มาศึกษาและสำคัญที่สุดผลงาน คุณต้องเอาผลงานให้คนไทยรู้ให้ได้ คนจะพูดความจริง คุณจะโดนด่าโดนโขกโดนสับแบบไหน เขาต้องการให้คุณยุบยังไง อย่าไปสนใจ ถ้าคุณต้องการช่วยคนไทย คุณศึกษากฎหมายเยอะๆคุณศึกษาอ่านเยอะๆ แล้วก็ให้ความรู้คนไทย อันนี้เป็นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคุณมาแล้วแอบอ้างว่าเป็นทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์อ่ะไม่ดีนะครับผมไม่แนะนำนะ แต่ผมก็ให้ทีมงานของเราทนายความที่ประเทศเยอรมนีจัดการนะครับผมผมให้เตือนครั้งสุดท้ายนะครับเตือนครั้งสุดท้ายถ้าไม่ทำเราจัดการ เพราะว่าเอาชื่อเสียงผมไปแอบอ้างเนี่ยมันทำให้ชื่อเสียงผมพังนะครับผมแล้วก็ แนะนำว่าใครที่ต้องการให้ผมเดินเรื่องให้เปิดหน้ากล้องดูหน่อยนะครับเปิดหน้ากล้องว่าคุณชัยจริงหรือเปล่าอ่านะครับแล้วก็โอนเงินก็ให้ทางเรานะ ไม่ใช่โอนให้คนอื่นนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับเปิดดูกล้องของผมแล้วคุณชัยจริงไหมสำเนียงสำเนียงการพูดจริงไหมไม่ใช่เป็นผู้หญิงแล้วก็พูดค่าค่าค่าไม่ใช่แล้วนะครับ เอฟ ซี ระวังหน่อยทุกทุกวันนี้คนคนมิจฉาชีพมันเยอะมันอยากได้เงินนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับเปิดกล้องนิดนึงคุณชัยหรือเปล่าคะอ่ะพอเปิดปุ๊บอ่ะสบายใจเอาคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะและสำเนียงการพูดด้วย สำเนียงการพูดด้วยเป็นคนหนักแน่นดูนิดนึงนะครับสำเนียงการพูดด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะฮะ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่เข้ามาก็ก็ก็ฝากนิดนึงนะครับ Hast du was zum sagen, Daniel?
Ja. Ja, guten Tag allerseits. Hier ist der Daniel. Hoffe, hoffe euch geht es allen gut. Wir müssen, wir müssen leider über einen, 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 einen Fall reden, der nicht so, nicht so lustig ist für uns. Und zwar, äh, wir haben uns jetzt seit Jahren bemüht, dass wir einen guten Ruf haben und dass wir sehr gut arbeiten und sehr genau arbeiten. Und jetzt haben wir erfahren, dass sich eine Person in Deutschland befindet, die in unserem, La- in unserem Namen mit Kunden redet, was natürlich überhaupt nicht, äh, äh, nicht okay ist, weil äh, sie versucht jetzt äh, mit, mit, mit so etwas Geld zu verdienen. Also wir, wir, wir verurteilen das natürlich aufs Schärfste. Und wenn Sie jemand haben, der mit Ihnen reden will über, äh, über uns, müssen Sie sich unbedingt informieren, ob, sie, ob diese Person für uns arbeitet oder eben nicht. Und äh, das wäre wirklich gut. Sonst äh, erhalten Sie falsche Informationen oder sonst zahlen Sie für etwas, was Sie, was Sie gar nicht erhalten. Also sie ist eine sogenannte Scammerin, äh, die jetzt in Deutschland äh, aktiv ist.
อืม
Und äh, wir hoffen sehr, also wir zählen auf eure Zusammenarbeit, dass Sie uns das melden, sobald sie ein, es ist eine junge Dame, glaube ich, ja, eine junge Dame, ähm, die jetzt äh, mit dem Auto unterwegs ist in Deutschland und äh, thailändische äh, Bürgerinnen und Bürger anspricht, wegen, wegen Hilfe über, über Rente, äh, Erbschaft und alle, alle diese Sachen, die wir machen, ähm, will sie das jetzt machen in unserem Namen, damit sie das Geld erhält.
Ja, junge Dame.
Also passen Sie bitte auf und melden Sie das sofort uns. Am besten Kunchai, schreiben Sie etwas auf dem Facebook, was auch immer, dass, damit wir reagieren können.
Good, okay.
Okay, danke schön.
โอเค ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี เขาก็อยากอยากอยากจะให้รู้ว่า เออ เราทำงานเกือบ สิบแปด ปีมันเหนื่อยนะ ไม่ใช่ว่าเอาชื่อของเรามาแอบอ้างเนี้ยนะครับ มันไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นว่าแนะนำว่าถ้าคุณต้องการทำงานใช้ชื่อของคุณเลยนะครับ ใช้ชื่อของคุณเลยแล้วก็อะไร ให้ชื่อของคุณนะครับ แล้วก็ ทำผลงาน ทุกอย่างทำผลงานทุกตัวเอง ลูกค้าจะเชื่อไม่เชื่อก็อยู่ผลงาน พูดปากเปล่าไม่มีผลงานเขาไม่เชื่อ คุณอยากจะดัง คุณอยากจะมีเงิน คุณอยากให้คุณมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นคุณต้องมีผลงาน สร้างผลงานมาเพื่อให้ เอฟ ซี ของคุณลูกค้าของคุณได้รู้ เมื่อคนไทยได้รู้ว่าคุณทำได้ เขาจะมาหาคุณเอง ไม่ต้องไปหาเขาเดี๋ยวเขามาหาคุณเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการทำคุณสร้างผลงาน คุณจะโดนไทยคนไทยด่า คุณโดนไทยเอ่อเขาเอ่อดุด่าเอ่ยนินทาก็ไม่ต้องสนใจ ถ้าคุณทำความดีมาไม่ต้องสนใจเขาทั้งสิ้นนะครับ ทองไม่ไม่ไหม้เขาจะไม่ทองก็คือทอง ถ้าทองเป็นขี้คุณก็ไม่ดีแล้วนะครับผมเริ่มต้นก็ไม่ดีแล้วเอาชื่อมาแอบอ้างไม่ดีแล้วนะครับผมเนาะ จำไว้เลย ถ้าเราเป็นทอง เผาไฟขนาดไหนมีใครดุด่าไง เราก็คือทอง นะครับผมแต่ถ้าคุณเป็นขี้แป๊บหนึ่งมันก็ไหม้แล้วนะครับผมมันเหม็นไหม้นะทุกอย่างไม่ไม่ดีเลย การทำผลงานให้ดูนะครับผมการทำผลงานให้เขาดูว่าเราทำได้ ใช้ความอดทนอย่างมากเหมือนผมอะสิบแปด ปีอดทน โดนด่าโดนด่าโดนด่าโดนดราม่าต่างๆ เราก็ทน เพราะอะไรเรารู้ว่าทุกวันนี้เราเป็นทองเราทำดี ใครจะว่าอะไรเราไม่ได้ขอข้าวมากินทำงานต่อไปให้ดีที่สุด อย่าไปแอบอ้างนะ เอฟ ซี นะ หลายๆคนที่อยากจะทำเงี้ยเอาผลงานทำออกมาแล้วดิฉันทำได้ดีกว่าอย่าเอาผลงานคนอื่นไปโชว์นะครับแล้วอย่ามาบอกว่าเอาชื่อคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ไปแอบอ้างที่นั่นไม่เอานะนะครับผมแต่ยังไงทางคุณก็ต้องโดนทนายของเราเตือนไปหาคุณแล้วก็มีการแจ้งความเพราะว่าเดี๋ยวชื่อเสียงของเราเสียนะครับผมนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่ดูผมบุอยู่เนี่ยก็โทรหาผมนะครับปรึกษาสำเนียงผมนะสำคัญที่สุดนะครับสำเนียงการพูดกันจาเนี่ยชัดเจนอย่างเงี้ยนี่คือคุณชัยนะครับผมเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังแล้วก็กรุณาระวังด้วยครับขอบคุณมากสวัสดีครับ